馬並みなのね。体とっても。
ผมขึ้นแล้ว
ตาย
สองตัวมีตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่ง อยู่อยู่อยู่ข้างหลังบันได
ตาย
ปอยแต่
หุย
กำลังเล็งจะเก็บอยู่
ไปเซิร์ฟก่อนก็ได้พี่ได้ยิงก่อน อุ้ย ตายเลยเฮ้ย อยู่นอกประตู
ก็ออกไปขวาใช่ปะ
ไม่รู้พี่มันยิงอยู่นอกประตู ผมเดินหันหลังให้มัน
เห็นไหม
เย่ลูก ยู เอส
มันย่องอยู่ด้านบนนะ
มันกินยาอยู่ ข้างบนพี่ สองตัว พี่โอยิงใช่ปะ
ใช่พี่ยิงมัน ยิงไม่โดนด้วย
พี่โอวิ่ง
มันวิ่ง ใครเหยียบกระจกอ่ะ
มันพี่สองตัว
อุ้ยดักทางลงไว้ใช่ไหมตรงที่แม็กตายอ่ะ
ใช่
ตาย เหลือตัวหนึง
โอ้ย
มันยิงเหรอ
ใช่ ชั้นหนึ่งตรงประตูขึ้นบันไดขึ้นเลยพี่
เก้าสิบ underscore แม็กแม่งเล่นกันเลย
บี โอ เอส ศูนย์หนึ่ง ยิงมันเจ็บอยู่นะ
อืม
สองร้อย
Ну чё, шкура цела, уже неплохо, а? Вали кепку на!
อืม มึงจะซ่อมแขนมาเฮียแต่แคปยิงกูแขนดำอีกแล้ว ยอมเลย เฮีย ดักแท็กมือแบ็ค
ยิบทีม
อุ๋ย
พี่ไหม
ดักแท็กอุ๋ยฮะ แค่นี้ละ เช็คก่อนเก็บกล้อง
เนี่ยไม่ดูเชลซี
ไม่ดูครับเสี่ยหมีไม่อยู่แล้วไม่ดูแล้วครับ
เอาสิยังไม่ได้อ่านเรื่องเลย
การ์ดจอพี่การ์ดจอการ์ดจอ ไม่ใช่นี่หว่าอีกแดง
ภาพออกเลยใช่ไหม
เขาจะยึดทรัพย์อะ
ไม่ผมเห็นเขายอม
มีเสียงมี
ยอมแบบ ยอมตาม
ตาย
พี่น่าจะถูกผมยิง
อืม ทีเดียวเลยอืมโดนมึงยิง
ไปหมดพี่
report แม่งเลยเฮีย